่าจากคิดที่แล้วนี่พวกเธอสองเขารู้จักกันด้วยหรอฉันไม่รู้จักเขาด้วยซ้โอเคงั้นพวกเรามาแนะนำตัวและเปิดหน้ากันเถอะฉันขอคนแรกนั้นฉันขอคนที่สองฉันคนที่สามฉันคนที่สี่ฉันคนสุดท้ายสวัสดีฉันชื่อแพนด้า อายุสิบแปดนี่หน้าฉันสวยมากเรดสวยที่สุดปกติสวัสดีฉันชื่อมาอายุสิบแปดนี่หน้าฉันสวยมากสวยสุดสุดใช่ใช่วสวัสดีฉันชื่อไมลินอายุสิบเจ็ด 7, นี่หน้าฉันสวย รัดออสวยสวัสดีฉันชื่อเอมมี่อายสิบเจ็ดนี่หนะ้าฉันหน้ารัดมากมัน่ารักเลยลินลี่เธอก็าอยาาว่าพ่นแบบนั้นสิใช่ใช่มัของฉันหยุดได้แล้วลินลี่ตาเธอแล้วนะทุกคนเดี๋ยวฉันมานะพอดีไม่ฉันเรียกอ่โอเค รีบไปรีบมานะโอเคเสียใจต่อคว้า